สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ วันนี้ มีไม้มงคล ที่ปลูกประดับไว้ใน ไว้ในบ้าน ดูแลง่ายเลี้ยงง่าย ฟิโลเดนดรอนทอง กระถางนี้นะคะ สวยงามเลี้ยงง่าย ช่วยฟอกอากาศ เป็นไม้มงคล ตระกูลเศรษฐีเรียกว่า เรียกเงินเรียกทอง เรียกทรัพย์สินเงินทองเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ฟิโลเดนดรอนสีทอง หรือฟิโลทอง เป็นหนึ่งใน ไม้ประดับ มงคล ตระกูลฟิโลเดนดรอนที่เลี้ยงง่ายนะคะ กระถางนี้วางประดับไว้ในบ้านก็เลย ให้ใบเขียว มาพร้อมกับใบสีทอง ใบที่ออกมาใหม่ก็จะเป็นสีเหลืองทองนะคะ พอสักพักหนึ่งเขาก็จะออกเขียวแบบนี้ค่ะ โดยธรรมชาติของเขาถ้าอยู่ในร่มโดยได้รับแสงแดดน้อย ใบเขาก็จะออกเขียวมากกว่าเหลือง เป็นธรรมชาติของเขานะคะ ถ้าต้องการให้เขาสีทองออกทอง มากกว่าเขียว ก็ให้เขาได้รับแสงแดดบ้าง แต่ไม่ใช่ปะทะแดดโดยตรงนะคะ ถ้าปะทะแดดโดยตรงก็ใบเขาก็จะไหม้ได้ อาจจะยกไปรับแดดในช่วงเช้าเช้าเช้าก่อนสามโมงเช้าอย่างเงี้ยค่ะ ฟิโลทองเมื่อปลูกในอาคารวางประดับในอาคารในบ้านในสำนักงานในร้านค้า ช่วยเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทอง เป็นความเชื่อนะคะ เขาเป็นไม้พันเลื้อยไม้เลื้อยอาศัย เมื่อเขาเจริญเติบโตได้เต็มที่ เรามีหลักให้เขาหรือปลูกข้างต้นไม้เขาก็จะเลื้อย ถ้าได้เลื้อยขึ้นพันเสา หรือเลื้อยพันต้นไม้ ฟิโลทองก็จะ ใบใหญ่สมบูรณ์ เป็นธรรมชาติของเขานะคะ เขาชอบพันเลื้อย เขาจะมีรากอากาศออกมา ตามข้อตามข้อใบแบบนี้ค่ะ อันนี้คือต้นเขายังไม่ได้โตเต็มที่ก็ยังไม่มีรากอากาศ แต่ถ้าโตเต็มที่แล้วมีรากอากาศก็จะ ช่วยเก็บอาหารแล้วก็มาเลี้ยงลำต้นอีกส่วนหนึ่ง วิธีปลูกขยายพันธุ์ก็ ถ้าจะให้ได้ปริมาณ เยอะๆ ในเวลาอันรวดเร็วก็คือใช้วิธีตัดข้อ ตัดเป็นข้อข้อหนึ่งก็คือหนึ่งต้นหนึ่งข้อคือหนึ่งต้นค่ะ แต่ว่านี่เขายังเล็กอยู่ ถ้าจะแยกก็ต้องแยกเป็นต้นออกไปเลยอันนี้คือยังตัดข้อไม่ได้นะคะเพราะว่าเขายังเล็กอยู่ แต่ว่ารุ่นนี้ชอบเป็นกอใหญ่ๆปลูกต้นไม้ชอบกอใหญ่ ชอบเห็นเขาเป็นกอ เวลาวางกระถางฟิโลทองอยู่ในอาคารในสำนักงาน แบบนี้ก็สองหรือสามวันให้น้ำครั้งหนึ่งค่ะ ข้างล่างก็จะรองด้วยถาด หรือจานเล็กๆนะคะที่ที่ใส่ตะกร้าแบบนี้นะคะรุ่นนี้วางในตะกร้าแบบนี้เพื่อ เพื่อความสวยงามเนาะ แต่ก้นกระถางก็จะวางด้วยจานเล็กๆเพื่อไม่ให้น้ำ เขาหยดลงไป ป้องกันไม่ให้ตะกร้าขึ้นรา ก็หาวิธีดูแลเขาเราต้องการให้เขาอยู่ในบ้านเพื่อช่วยฟอกอากาศด้วยเนาะ อยู่ที่ว่าเราต้องการ จัดแต่ง มุมไหนแบบไหนถ้าอยู่ในสวนก็ฟิโลทองต้องอยู่ในร่มรำไร จะวางกระถางไว้ข้างต้นไม้เขาก็พันเลื้อยได้นะคะ โดยธรรมชาติของเขาเขาก็จะพันเลื้อยขึ้นไปแล้วก็จะใบใหญ่ เครือใหญ่ เครือที่เป็นลำต้นของเขาก็จะใหญ่สมบูรณ์ สวยคนละแบบค่ะ แบบนี้ก็สวยแบบมินิ ถ้าจะวางกระถางฟิโลทองไว้ประดับในตัวอาคารในบ้านในสำนักงานในร้านค้านะคะ วัสดุปลูก เป็นกากมะพร้าวสับก็สะดวกนะคะ เขาช่วยอุ้มน้ำแล้วก็ปุ๋ยก็ให้เป็นปุ๋ยละลายช้า ก็สะดวกนะคะ ให้ปุ๋ยละลายช้าครั้งหนึ่งก็อยู่ได้ สามถึงสี่ เดือน เราก็สังเกตค่ะถ้าต้นไม้ไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยงามเท่าไหร่เราก็ให้ปุ๋ยเขา ปริมาณก็อยู่ที่ขนาดของ ของกระถาง อยู่ที่จำนวนปริมาณของต้นไม้ที่อยู่ในกระถางนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าขนาดนี้รุ่นนี้ก็จะใช้ประมาณสอง สองช้อนค่ะสองช้อนโต๊ะนะคะ โรยๆแล้วก็รดน้ำปกติ ได้ปกติถ้าอยู่ในร่มรำไรนอกอาคารก็รดน้ำได้วันละครั้งเลยนะคะ แต่ถ้าอยู่ในตัวอาคารการระเหยของน้ำก็น้อยเนาะ ยิ่งอยู่ในห้องแอร์ยิ่ง ไม่ไม่ไม่คือสามวันนะคะรดน้ำได้ รุ่นนี้ก็สามวันรดน้ำค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูแลง่ายๆความมีเสน่ห์ของเขานอกจากใบทองแล้วก้านเขาเป็นสีชมพู สีชมพูและเลือดสวยเลยนะคะ มองใกล้ๆนี่อืมสวยงาม ใบเล็กก็สวยไปอีกแบบ เขียวกับทองก็สวยไปอีกแบบนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่าปกติแล้ว Lunee ชอบชอบต้นไม้ที่ออกสีเขียวชอบใบไม้ที่สีเขียว มองแล้วสดชื่นแต่ไม่ว่าจะเขียวหรือทองเราปลูกเราก็รักทุก ทุกต้นทุก ฟิโลทองเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ น่าปลูก อยู่ในร่มรำไร ก็สร้างสีสันในสวน ด้วยใบของเขาที่มีทั้งเขียวและทอง อยู่ในบ้านก็ช่วยฟอกอากาศสร้างความสดชื่น อยู่ในสำนักงานร้านค้า ก็ช่วยเรียกทรัพย์ เรียกเงินเรียกทองบำรุงทรัพย์เป็นไม้มงคลที่น่าปลูกทีเดียวค่ะ ปลูกดูแลเลี้ยงง่าย ฟิโลทอง ถ้าอยู่ในร่มรำไรคือไม่ค่อยได้รับแสงแดด นอกจากจะใบเขียว ให้ให้ใบเขียวมากกว่าใบสีทองแล้วนะคะเพื่อนๆคะ ข้อปล้องเขาก็จะยืดยาว กว่า ที่เขาได้รับแสงแดดรำไร ท่านที่ปลูกต้นไม้แล้ว ต้นไม้ไม่ค่อยสวยไม่ค่อยงามลองมาเลี้ยงฟิโลทองนะคะเพื่อนๆค่ะ ลองมาเลี้ยงฟิโลทองดู ชื่นใจหายเหนื่อยนะคะเวลาเรา นั่งมองเขา สดชื่นค่ะ วางไว้ในอาคารก็ ช่วยฟอกอากาศ ช่วยฟอกอากาศ ได้อย่างดีทีเดียวค่ะ สดชื่นสดชื่นค่ะเพื่อนๆค่ะ มี สิ่งดีๆมีสิ่งที่รู้ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังทุกวัน Lunee channel ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปดีๆต่อๆไปของ Lunee channel ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ